สวัสดีครับผม Fightto kung จบไฟโตแล้วนะฮะ กันนะ ผมเป็นเคย Fightto kung พูดไปแล้วเนี่ย เวอร์ชัน 0.4.0 Alpha Build ซึ่งเลยผมก็เลยบูรณะไปเรื่อยๆ ให้ดู คงจะสงสัยกันเพราะว่าอะไร ที่ creeper ระเบิดฮะ creeper จะระเบิด ก็เลยซ่อม บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเจ๋งสุดยอด ที่ผม บอกไปหรือยังว่ากูลืมเนี่ยเสียงชานบุ๊กเนี่ยที่ ผมไปอะไร ตกปลาได้อะ น้ำมันศักดิ์สิทธิ์จริงๆแน่เลย นะฮะผมจะแค่5 นาทีนะฮะเพราะว่า ไม่มีอะไรมากอะวันเนี้ยก็แค่จะมา วิ่งเหมืองเหมือนเดิมเหมืองดักเยี่ยน อยากลงเหมืองบ้างนะแต่ก็ไม่เจอ ก็จะไปซีโซนอะไรอะ ใช่ป่ะ แต่ไหนว่า กับเหล็กผมเยอะเกิน ทองก็จะมี6เนี่ยจะไม่ได้ เหล็กน่าจะมี18หรือเปล่าไม่รู้อะจะไม่ได้ นี่กัน โอ้อีกแล้วเหรอ ผมไม่เห็นว่า อะไรนะ ที่ผมเจอรอบแรกอะก็คือที่เนี่ยแหละ ผมมาเห็นแล้ว ใช่ป่าวว่าที่เนี่ยหรือเปล่าไม่ใช่เนอะ ไม่ใช่แล้ว รู้สึกว่าจะไปหมดแล้วนะครับใช่ไหม รู้จะไม่ได้ ไปละ ถ่ายแค่4 นาทีก็พอนะผมไม่ว่างอะ ตอนนี้ผมว่างนาที6 นาทีได้ อุ๊ย กลับบ้านแล้วกู ชิป ชิป ชิปชิปหายบ้านกูอยู่ไหนนู่นไง จะต้องวิ่งไปอ่ะเนี่ย คือ โทษที่มีเสียง กวนนะฮะ ขออภัย ไอ เขาเรียกว่าอะไร part เนี้ย เสียแล้วนะ part เนี้ย อาจจะติดต่อ part ที่3ก็ได้นะ อันนี้เป็น part ใช่ป่ะ อาจจะติดต่อกับ part ที่3ก็ได้ นี่ไงทองมี6เหล็กมี8ว่าถ่าย5 นาทีดีกว่า เอาให้มันจบไปเลย เดี๋ยวค่อยไป ทำอะไร ที่ผมเตรียมไว้ถ่ายคลิปอะที่ผมไม่ว่างก็เพราะเรื่องนี้แหละ อีกละ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่เก็บ ผมได้บอกไปหรือยังว่า ผมเคลียร์ตรงเนี้ย บอกไปแล้วนะใช่ไหมไม่รู้ผมเคลียร์ไปแล้วนะฮะ บอกไปแล้วนะจำไม่ได้ขี้ลืม ไปเลย ผมรู้สึกว่าแค่ไปได้แค่ part 4ผมเจริญแล้วผมว่า พี่ไม่ชอบระเบิดไม่ให้ดินปืนผมเลย โหไหนๆก็ไหนๆทีไปเลยเนาะ ไม่อยากจบคลิปเร็วอะครับ โอ้เจอ อันนี้อะไรวะเป็นหลุมเนี่ยเหรอ ใช่ไหม น่าจะหลุมนะ เห็นแล้ว อ๋อกูขุดไว้มันมีตูดอะไร เฮ้ยแล้วนึกมันอยู่ไหนโอ้โห ดีไซน์อยู่ตรงนั้น2 ก้อน มีร่างไปสู่อุจิ ที่ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะไม่รู้นะ ใช่เลยนี่ใช่เลย เดี๋ยว ผมไม่ว่างแล้วล่ะงานมันเยอะมากโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีฮะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ part หน้าอาจจะติดต่อกับ part นี้ รอดูนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ